ชีวิตชาวนาปีหกหกนี่ก็ยากแหน่อยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนา หว่านแล้วมันก็น้ำมาท่วมจ้ะ บักหอยก็หลายแนวนี้ล่ะ ก่อนสิมาสามก็ต้องหาเก็บบักหอยออกก่อนจ้ะ ข้อดีมันก็มีอยู่พี่น้อง ก็เก็บไปต้มกินนี่ล่ะ แต่ว่าข้อเสียมันหลายกว่าจ้ะ ข้าวเราสามลงไปก็บ่ยังพอเม็ดจ้ะ เบิ่งติล่ะ หม้องเดียวได้เป็นกำจ้ะพี่น้อง มื้อวานเก็บออกถุงหนึ่ง มื้อนี้มาก็เห็นอีกจ้ะ จักมันมาแต่ทางใดจ้ะ สามแล้วสามอีกญ้อนบักหอยพี่น้อง เก็บบักหอยออกแล้วก็มาจิ้มเอาข้าวจ้ะ เอามีดพก <laughs> ไปจิ้มเอาข้าวพี่น้อง หลกบ่ขึ้นจ้ะ ขี้ตมมันหลายหลาย ดำอัดตะกร้าพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จสิ้นฤดูกาลดำนา สามข้าว ปีหกหกจ้ะ ต่อไปก็สิเป็นหน้าที่ของพ่อกับลูกเพิ่นมาดูแลจ้ะ อัดน้ำใส่ปุ๋ย หลกออกเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ค่อยดำใหม่จ้ะ เพราะว่าเราบ่มีกล้าอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เอาข้าวในงานนาเรานี่ล่ะ หลกขึ้นมาแล้วก็มาสามมาดำใหม่แนวนี้จ้ะ เฮ็ดบ่แล้วเป็นพี่น้องปีนี้ ฟ้าฝนบ่เป็นใจจ้ะ บักหอยก็หลาย เป่งน้ำออกจนเกือบเบิดจ้ะ เหลือแจหนึ่งกล้ามัดหนึ่งก็แล้วดอกพี่น้องมื้อนี้ มาซำนาจ้ะกับลูกชาย มื้อสันวันดี พ่อเพิ่นไปตัดอีกทุ่งหนึ่งจ้ะ ทุ่งนั้นหญ้าหลายแรงพี่น้อง ต้องตัดเอาจ้ะ ตัดข้าวออกนำ ตัดหญ้าออกนำให้มันโปร่งใหม่ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้ะ ไผกายไปกายมาก็ถามเฮ็ดหยังล่ะเพิ่นว่า แม่กับลูกดำนาเสร็จสิ้นฤดูกาลปีนี้จ้า ดำนาซื่อซื่อเด้อบ่ทันเกี่ยวพี่น้อง <laughs> เบิดซาวมัดจ้ะเวิ้งตะกร้านี่จ้ะ เดี๋ยวจั่งสิมาถ่ายให้เบิ่ง สิรอดบักหอยบ่พี่น้อง สิพาพี่น้องเรามาเก็บบักหอยไว้ก้อยไว้ต้มใส่กินกับตำบักหุ่งเรื่อยเรื่อยล่ะจ้ะ